สวัสดีครับ ผมซิตี้แบงค์นะฮะ Indian พระราม 5 ครับ ปีเก่าจะผ่านพ้นไปนะครับ ปีใหม่กำลังจะเข้ามานะครับ ในปี 24 นะครับ ก็ขอให้ลูกค้าแล้วก็ผู้ขับขี่ทุกท่านนะครับ เดินทางอย่างปลอดภัยนะฮะ ถึงที่หมายกันอย่างปลอดภัยเที่ยวกันอย่างสนุกสนาน ในส่วนของปีหน้าก็ขอให้ อะไรที่ไม่ดีในปีนี้ก็เก็บไว้ให้ปีนี้ครับ ปีหน้าก็ไปเก็บเรื่องราวดีๆประสบการณ์ดีๆ แล้วก็ต่อสู้กันในปี 2024 ต่อไปนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมนูโนหนึ่งฝ่ายขายนะครับของ Indian Motorcycle แห่งประเทศไทยนะฮะ ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้าในปีนี้ด้วยนะฮะ ที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดีของ Indian Motorcycle ประเทศไทยนะฮะ แล้วก็สัญญาว่าปีหน้าจะทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะฮะ เรื่องการขายเรื่องการ service นะครับ แล้วเจอกันปีหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ออมค่ะไมค์ค่ะ เตยค่ะ
ใหม่ค่ะ พวกเราจากแผนกบัญชีและการเงินนะคะ ก็มาอวยพรปีใหม่ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง แล้วก็ขับขี่ปลอดภัยช่วงปีใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะน้ำนะคะจาก Indian Motorcycle ประเทศไทยค่ะ ปีใหม่นี้นะคะ น้ำก็ขออวยพรให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ คิดสิ่งใดสมปรารถนาค่ะ แล้วก็ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มีความสุข ในการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ Indian ค่ะ ปีหน้านี้เรามีกิจกรรมมากมายเลยนะคะ เพื่อให้ลูกค้า ได้มาร่วมสนุกกับเรา แล้วก็ขอขอบคุณลูกค้า Indian ทุกท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุน Indian ของเราเสมอมานะคะ ยังไงก็ขอฝาก Indian ทั้งสองสาขาด้วย ไม่ว่าจะเป็นพระราม 2นะคะ แล้วก็ Indian พระราม 5 ด้วยค่ะ แล้วก็ขอฝากเพจของทาง Indian ด้วย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Indian Motorcycle ประเทศไทยนะคะ IG Indian Motorcycle ประเทศไทย แล้วก็จะมีเพจ YouTube แล้วก็มี TikTok ปีหน้าจะมีอะไรเพิ่มเติมยังไงก็ขอฝากลูกค้าทุกท่านคอยสนับสนุนด้วยนะคะ ขี่ Indian ไม่เหงาแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ ผมอาร์ต เป็นหัวหน้าช่าง Indian Motorcycle ผู้อยู่เบื้องหลัง การขับขี่ของทุกท่านนะครับ ขอให้ปีใหม่นี้ทุกท่าน ขับรถโดยสวัสดิภาพถึงที่หมายโดยปลอดภัย ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ อุ๋มอิ่มนะคะ อยู่ศูนย์พระราม 2 ค่ะ เป็น SA ค่ะ ดูแลเรื่อง service นะคะ ปีใหม่ปี 2024 นะคะ ขอให้ลูกค้า Indian Motorcycle ทุกคนนะคะ ขับขี่ปลอดภัยนะคะ เฮงๆ รวยๆ ตลอดทั้งปีเลยนะคะ
สวัสดีครับ ผมยีน ช่างทีม service Indian นะครับ ปีใหม่นี้ขอให้ ลูกค้าทุกท่าน เฮงๆรวยๆนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายกฎวัดคุดพนักงานรักษาความปลอดภัย ประจำขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดปี 2567 ครับผม
สวัสดีปีใหม่ครับผมต้นจาก Indian ประเทศไทยนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุน Indian มาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ปีหน้าก็ฝากติดตามผลงาน จากสื่อของ Indian ด้วยนะครับ จะผลิตผลงานดีๆ ให้กับลูกค้าได้รับชมตลอดทั้งปีครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเบนซ์นะครับจาก Indian Motorcycle นะครับก็วันนี้ก็จะมาอวยพรปีใหม่นะครับก็จบไปอีก1ปีนะฮะจากปี 2023 นะครับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเราก็มีกิจกรรมมากมายนะครับอีเวนต์หรือว่ามีอะไรต่างๆที่ผ่านมาในปี 23 เนี่ยก็ขอขอบคุณด้วยนะครับกับทุกๆท่านที่ติดตามพวกเรามาตลอดปี 23 นี้นะฮะ ส่วนปีหน้านะครับปี 24 ก็อยากจะให้ทุกท่านติดตามกันต่อไปนะครับเราก็จะมีกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับเยอะเหมือนเดิมแน่นอนหรือว่าเยอะกว่าเดิมด้วยนะครับหรือว่าจะมี product ใหม่ๆมีอะไรที่มันน่าตื่นเต้นนะฮะเข้ามาในปี 24 นี้อย่างแน่นอนก็ขอให้ทุกท่านติดตามพวกเรานะครับขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆอย่างนะครับก็ขออวยพรสำหรับปีใหม่นี้นะครับก็เดินทางนะครับปลอดภัยนะครับสุขภาพทุกอย่างนะครับเรื่องการเงินก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในช่วงปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับผมแซมจาก Indian พระราม 2นะครับปีที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นปีที่ดีนะครับของ Indian ในประเทศไทยนะครับยังไงปีหน้าเนี่ยขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆท่านนะครับช่วงปีใหม่นี้ขับขี่ปลอดภัยนะครับสนุกสนาน ยังไงปีหน้าขอฝาก Indian ไว้ด้วยแล้วก็ยังไงขอสุขสันต์วันปีใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุเทพชัยศิริวิเชียร เป็นตัวแทนของบริษัท MF Group ในเครือ MF Group นะครับ ขออวยพรให้ทุกท่านที่มีอุปการะคุณและ ลูกค้าทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุข ความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะครับ และหวังว่าทุกท่านจะให้ความสนับสนุนบริษัท MF Group และบริษัทในเครือ ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ